รับพรนะ ในโอกาสที่พวกเราทั้งหลาย ชาวบ้านหนองขอนพัฒนา ได้มีศรัทธารวมกัน จัดการ อันเป็นบุญขึ้นมา จัดการทำบุญขึ้นมาละ เป็นการทำบุญร่วม ร่วมญาติหรือว่าร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มร่วมบ้านเอานี่ละ อันนี้ก็เฮ็ดให้อาตมาได้คิดถึง สุภาษิตคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เพิ่นได้ตรัสเอาไว้บอกเอาไว้ว่า สุขาสังกัสสะสามัคคี สุขาสังกัสสะสามัคคีเพิ่นว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้ ว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้ เพราะเขามีความสมัครสมานสามัคคีกัน บ้านใดเมืองใดชุมชนใด มีความหักสมัครสมานสามัคคีกันเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความสงบแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองหลายๆอย่าง โดยเฉพาะบ้านเฮาถือว่าเฮ็ดกันมาหลายปีกับทุกปีทุกปีพุ่นล่ะ มีการทำบุญร่วมกัน อยู่ศาลากลางบ้าน ถึงเขาถือว่าเป็นจุดร่วมจิตร่วมใจ ในการสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาในชุมชนของเฮา การที่คนเฮาจะมีความหักความสมัครสมานสามัคคีกันนี่ มีหยังเป็นเครื่อง มีหยังเป็นอ่าเรียกว่าตัวขับเคลื่อน ตัวผูกตัวมัดตัวรัดซึ่งตัวเฮ็ดให้ตุ่มให้ ให้ห้อมกันได้ การจะเกิดความสมัครสมานสามัคคีบ่ว่าเกิดขึ้นมาโดยที่บ่มีเหตุบ่มีปัจจัยเลย มันมีแนวขับเคลื่อนก็ว่าธรรมะเป็นตัวขับเคลื่อนเฮ็ดให้เราเกิดความหักกันความสมัครสมานสามัคคีกัน แต่ว่าเราอาจจะบ่รู้จักชื่อของมันดอกแต่ว่ามันเป็นโดยธรรมชาติเขามีการปฏิบัติถูกต้องตาม หลักคำคำสอนของนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายหรือว่าพระพุทธเจ้าเฮานี่ล่ะ เพราะหนึ่งคนเราสิเกิดความหักกันนี่ปฏิเสธบ่ได้เลยอันที่หนึ่งเกิดขึ้นจากหยัง อันที่หนึ่งเกิดขึ้นจากการเคยช่วยเหลือกัน เคยให้ เคยให้สิ่งของซึ่งกันและกัน ภาษาธรรมเขาเรียกว่าให้ทานนั่นล่ะ ให้ทาน ให้ทานภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าเสียสละ ถ้าบ้านใดเมืองใดชุมชนใดเป็นคนที่บ่มีจิตใจตนี จนเกินไปหรือว่าส่วนมากนะคนส่วนมาก ผู้ที่จะมีความตนีก็จะมีหรอกในชุมชนบ้านเฮาเมืองเฮาหรือว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่มันส่วนน้อยนะ คนส่วนหลายเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเปิดกว้างสำหรับจะการสำหรับการจะแบ่งจะปันขี้จังซั่น บนว่าแต่พระเจ้าประสงค์เลยบนว่าคิดจะแบ่งให้แต่พระเด้ หมายถึงว่าทั่วไปในคนในชุมชนเฮาในกลุ่มเฮามีหยังก็แบ่งกันกินแบ่งกันใส่ ผู้มีหน่อยก็ให้ผู้มีผู้มีหน่อยก็อาศัยผู้มีหลายผู้มีหลายก็อาศัยแบ่งปันให้ผู้มีหน่อย เออเดี๋ยวแบ่งให้แก่พระเจ้าประสงค์แก่วัดแก่ว่าก็ง่ายอยู่หรอกตัวนี้ก็ได้ส่วนมากคนทำอะไรง่ายอยู่ แต่ว่ากันบ้านใดเมืองใด นะ คิดจังสันมีความรู้สึกจังสันบ่เป็นคนตนีจนเกินไปคนส่วนหลายนะ มีหยังก็ขอกันกินได้แบ่งกันกินได้ธรรมดานะบ่ได้ซื้อบ่ได้หากันปานใด เออนี่ก็ว่าเป็นเหตุที่ได้ฮักกันเด้ ถ้าบ้านใดชุมชนใดมีกิริยาอาการในการปฏิบัติจังสันโอ้จะเป็นฮักกันหลาย คิดฮอดคิดถึงกัน เฮาสังเกตเบิ่งเมื่อเฮาได้รับสิ่งใดจากคนอื่น ส่วนมากสิคิดฮอดแน่อยู่เด้อาตมาสังเกตเบิ่งดอกคันเป็น เป็นแพพระนี่โอ้ย ไม่ออกผู้ใดเคยใส่บาตรปอกผู้ใดเคยใส่บาตรหรือว่าเคยให้อะไรจะเป็นคิดฮอดหลาย เป็นเนี่ยให้ยามหิวๆนะให้ยามเฮาลำบาก เฮาอัตคัดขัดข้อง บ่มีสมบูรณ์มีคนมาซอยเหลือที่มันคิดฮอดบ่ลืมผู้จังซั่นก็ได้ ดีหลายเด้ ให้ยามหรือว่ายามมีอยู่ก็ตามมาให้ก็ยังคิดฮอดอยู่ เอ่อคิดว่าจิตใจของคนทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายก็คงจะบ่แตกต่างกันไปดอกเมื่อมีคนมาให้นี่จังกี่หลายก็ต้องคิดฮอดนะ เอ่อถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งอาจจะบ่แสดงอาการออกมาเต็มที่ปานใด เอ่อย้อนทิฏฐิมานะเฮาน่ะเขาให้เฮาสิแสดงดีใจก็บ่อยากแสดงปานใดทำทรงก็นั่นขึงอยู่ แต่ก็ใจดีอยู่เด้ ใจดีอยู่ เมื่อมีคนเอาของมาให้ว่า แม้แต่เป็นคนอื่นนะโหนญาติพี่น้องมาให้โอ้ย คือดีใจอยู่เลยแม้แต่ให้ของถือใจของเฮาแห้งดีใจแห้งแห้งคือฮอดแห้ง นี่เพิ่นว่าเป็นสลักเป็นเครื่องเฮ็ดให้ฮักเฮ็ดให้เกิดความรู้สึกดีต่อกัน ผู้เจ้าเพิ่นเว้าไว้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับปัน ในขณะเดียวกันผู้รับก็ย่อมเป็นที่รักของผู้ให้กันเด้ ถ้ามีแต่ผู้คิดสิให้แต่บ่มีผู้รับหรือว่าผู้รับบ่มีนี่ก็บ่เป็นท่าคือกัน เฮาสังเกตเบิ่งหรือว่าเฮาเคยมีบ่ประสบการณ์ที่ว่าเฮาต้องการจะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่นนะ เตรียมอย่างดีหาไว้อย่างดีเอาไปให้เขาบ่รับของเฮานะมา เสียความรู้สึกอยู่เลยจังซี่ก็ได้ผู้ให้นี่ก็ได้คิดได้อยู่เด้ เฮามีอะไรหนึ่งคือศรัทธาแก่ผู้นั้นคือศรัทธาแก่ผู้นี้ อ่าหรือว่าคือศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ต่อพระเจ้าประสงค์นะ มันสิไปให้คักคนบ่รับของเฮาหน่อยอาตมาว่าก็ใจบ่ดีปานใดได้ขึ้นหลายอยู่เด้ ตีของเฮาบ่ของเฮาบ่ดีบ่อันซั่นสิบ่ขึ้นหลายเลย อาตมาเคยสังเกตเบิ่งว่าบางเทื่อเฮาไปให้คือว่าสิให้อันนั้นผู้นั้นผู้นี้ เขาบ่รับของเฮาอะนะ อืมก็ใจบ่ดีปานใดเพราะนั้นผู้เจ้าเพิ่นว่า ต่างคนต่างช่วยเหลือกันจังสิเกิดประโยชน์ ผู้มีศรัทธาต้องการจะให้แล้วก็มีผู้ต้องการจะรับนำมีผู้รับนำได้ความสุขนำกันทั้งสองฝ่ายเลยนี่เพิ่นว่า แต่ว่าตัวนี้เฮาก็ <coughs> เอาไว้เป็นข้อคิดก็ได้ เมื่อมีผู้ใด ใหม่สิ่งของเฮาที่ จะมักก็ตามบ่มักก็ตามให้อนุโมทนาไว้ก่อนเด้อไม่ออกบอกเขายินดีไว้ก่อนอย่าไปตีเขาเขาได้ อย่าไปปฏิเสธเลย เป็นการรักษาน้ำใจของเขาไว้นะ นี่เพิ่นว่า ฝ่ายพระนี่ผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้เลยว่าห้ามไปตีเด็ดขาด เขาให้เขายังได้ไก่สาธุเอาก่อนว่า <laughs> จังว่าเบิดที่เราพาก็ได้เบิดของใส่บ่ตีนะคือผู้ตีก็จะมีบ่จักว่า แต่ว่าส่วนมากมวยตีได้บ่เจ้าให้สาธุเอาให้ดีก็สาธุให้บ่ดีก็สาธุให้ของมักก็สาธุให้ของมักก็สาธุสาธุอย่างเดียวเลยผ่าน โอ้ยบ่อยู่บ่ฉันแล้วผ่าน ไม่ออกเข้าคือกันพอเข้ากันขนาดไอ้คนหักให้สาธุเอา เห็นว่ามีลามีลูกมีหลานสื่อนั่นสื่อนี่มาให้บางเทื่อเฮาก็ดีใจดอกแต่ว่าบอกบ่เป็น ไม่ออกบางคนบ้านอื่นมันบอกว่าอาตมาเคยได้ยินบอกบ่เป็น แต่ใจดีอยู่เด้เขาเอาให้ เขามาช่วงเทศกาลวันเกิดวันสงกรานต์ปีใหม่ยังก็ซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อของกินของอยากมาให้ว่า บางคนบอกว่าเปลี่ยนไปว่าให้เขาจะซื้อไหมเนี่ยกูก็มาอยากคนว่าเออ เปลี่ยนเงินเปลี่ยนทองเปลี่ยนเงินเปลี่ยนทองคนว่า บอกจังซั่นแต่ว่าว่ามันใจบ่ดีใจดีอยู่แต่ว่าปากบ่เป็น บอกบ่เป็นลูกมันตั้งใจเอามาอย่างดีหลานเอาตั้งใจเอามาอย่างดีเฮ็ดหน้าเซเวแต่ว่าโอ้ว่าแทนที่สิอนุโมทนาสาธุเฮาเว้าตีเฮาซ้ำว่าซั่น สุดหน้าก็บ่ซื้อมาซ้ำบัด คือได้บัดหมดคือฮอดกูหมดคือเห็นกูกูเลี้ยงมันมาจนใหญ่ไปอีกละเฮาก็ได้ นี่คือว่าเฮ็ดผิดแต่ที่แรกเพราะนั้นพ่อแม่เฮาเนี่ยสำคัญเลยอาตมาเคยเจออยู่ตั้งแต่ก็ได้ บ่รู้จักเราแต่ก่อนนะบ่รู้จัก อืม แต่ว่าบ่แม่นอันนี้เราว่าบ่นั่น <laughs> เออส่วนมากไปเห็นได้ยินนะ บ่เข้าใจโอ้จงพ่อผู้เจ้าเพิ่นอนุโมทนาดอกว่า เออดีก็อนุโมทนาบ่ดีก็อนุโมทนามักก็อนุโมทนาบ่มักก็อนุโมทนานะ ได้ดีเบิดบาดเพิ่นว่า เฮาจำไว้เด้อไม่ออกเฮาบ่เฮาผู้ใดให้สิ่งใดสาธุเอา ให้อนุโมทนานะเขาดีใจนะเขาดีใจมันโอ้ยดีต่อไปต่อมาเขาได้ของดีของพิเศษขึ้นฮอดเฮาโลดแล้ว เออจังว่ามีพ่อใหญ่หนึ่งแต่ก่อนอาตมาไปอยู่บ้านเราเว้าอวยพรให้ดีพอเราให้ของนั้นก็อวยพรบางอย่างนะเว้ยโยมว่าอาตมาเคยให้ของเราเราถูกๆเว้าไปให้ก็เฮาเอาอวยพรอีกเว้ยอาตมาโอ้ธรรมดาเราเพิ่งอยู่เพิ่งจิตปานใด เท่านั้นก็ได้มีแต่คนเอาของไปให้ย้อนปากเป็นว่า ปากเป็นเว้าเป็นนะ ย่องเป็นแต่ว่าย่องถือได้วนตีย่องได้ ย่องไปตามธรรมเนียม นี่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ได้คิดฮอดกันให้ได้ฮักกันให้ได้สามัคคีกันอันที่หนึ่งคือการเสียสละแบ่งปันทาน อันที่สองเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีการรักษากายวาจา เฮาอยู่ในกลุ่มในสังคมในหมู่บ้านกันต่างคนต่างเฮ็ดตามอารมณ์ตามใจบ่ได้ระวังกิริยามารยาททางกาย คิดจะหายโมโหโทโสอยากตีไปก็ตีอยากตบไปก็ตบอยากเฮ็ดอันใดไผก็เฮ็ดนะบ่อยู่นำกันลำบากได้คันบ้านใดเป็นจังซั่นนะบ่ระมัดระวังนะเฮ็ดนำอารมณ์ให้อารมณ์บังคับเพื่อให้อารมณ์ใส่ ลางคนว่าเจ้าจะใส่อารมณ์หลายเพิ่นว่ายามเพิ่นจะหายนะเจ้าใส่แต่อารมณ์ว่าซั่นอาตมาเบิ่งบ่แม่นใส่อารมณ์เลย ถืออารมณ์ใส่ตัวยามเขาจะหายแห้งไปตีเขาไปถ่าเขาไปด่าเขานั่นเพิ่นว่าถืออารมณ์ใส่เขาเป็นทาสของอารมณ์ แต่ว่าผู้ใดยามโมโหโทโสมาโอ้ได้บ่เฮ็ดนำทำตามบ่เว้านำทำตามในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในส่วนที่บ่ดีโอ้เดาเพิ่นว่าใส่อารมณ์ เขาใส่อารมณ์บ่ให้ไปหายเขาบ่ให้ไปด่าเขานี่ เออ พิจารณาเดิมไม่ออกเว้าใหม่ แต่ผู้ใดเกิดโมโหโทโสนั่นเจ้าเป็นทาสอารมณ์ว่าซั่นอย่าเป็นทาสอารมณ์หลายว่าซั่นจะไปว่าใส่อารมณ์เลย เขาตกเป็นทาสมันแล้วเพิ่นว่า เพราะนั้นเพิ่นว่าให้รักษาภาษาหนึ่งก็คือรักษาศีลห้าหั่นล่ะแต่ว่ามันเข้าใจง่ายคือรักษากายของเฮาเฮาอยู่นำกัน อย่าไปเหตุผิดทางกายไปตีไปฆ่าไปลักไปลอย อ่าอิหยังกันนะทั้งวาจาพยายามอย่าเว้า ในสิ่งที่มันจะเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นว่าคำเท็จคำส่อเสียดคำหยาบคำเพ้อเจ้อจังซี่นะ อืมเพิ่นว่าเป็นโทษเป็นภัยประเทศใดแนวนี้อยู่นำกันม่วนหลายเด้อยู่ในบ้านในเฮือน ในชุมชนเฮาเลยว่า พ่อใหญ่บ้านก็บอกม่วนอบต.ก็บอกม่วนแม่บ้านก็บอกม่วนแม่อบต.ก็บอกม่วนลูกบ้านก็บอกม่วน ม่วนไปนำกันเบิดครูบาอาจารย์ก็บอกม่วน ไม่ได้บอกม่วนห่วยม่วนเลยอยู่ในบ้านม่วนหลายฮักกันหลาย บอกกันบอกกันเฮ็ดหยังนี่บ่ยากเด้กันประเทศถือว่า อืม เอิ้นกันไปอันนั้นเอิ้นกันไปอันนี้หัวแตกอื้อล้วนแล้วบ้านเฮาก็สิดีดอกส่งพระกันเฮ็ดอันเฮ็ดนี่คือสิบ่เป็นว่าอาตมาสังเกตเบิ่งนี่เป็นเครื่องที่นี่เกิดความสามัคคีได้มีศีลเพิ่นว่าภาษามีศีลนั่นล่ะ มีศีลห้านะ อันที่สองอันที่สามเพิ่นว่า อันที่สามคือว่าปิยวาจา อันหนึ่งก็อยู่ในศีลห้าปิยวาจาคือ เป็นคนฉลาดเว้าฉลาดเว้าต่อกันสื่อสารกันเว้าแต่เรื่องดีๆนะเว้าแต่เนี่ยมันม่วนสู่กันฟัง อ่า กันซุ่มซ่นใดบ้านใดเป็นจังซั่นโอ้จะเป็นเจริญรุ่งเรืองหลายแม่นแท้ผู้นำเว้าเป็นแห้งคักหลายเลย ผู้นำผู้ใหญ่บ้านในยังในเว้าเป็นลูกบ้านโอ้ใจดีหลายเลย ใจดีหลายจังว่าแต่สมัยก่อนนี่ไปอยู่บ้านนึงโอ้ย ผู้ใหญ่บ้านเว้าบ่เป็นนะ ถ้ายกก็เว้าบ่เป็นเว้าขึ้นมานี่หายโลด หายโลดว่าแต่ว่าฟังก็ยังหอนนำเว้ยเอิ้นคนลงไปวัดนี่บ่มันเอิ้นไปตีไปขาหาย ย่ำไปเลยเลยบ่ย่ำเป็นย่ำไก่ว่ะโอ้ไปประกาศออกชื่อนี่มันก็จังนึงเด้ออาตมาว่าเว้าแต่ส่วนตัวก็จังนึงเด้ จังว่าคำเว้านี่มีประโยชน์หลายเว้าเป็นนี่ใส่ก็ง่ายๆเลย เว้าเป็นใส่ง่ายๆคันเว้าเป็นนี่โอ้ยแม่นว่างก็บ่ไปแม่นว่างก็ยากเด้ อืมคันแม่นนั่นเว้าบ่เป็นว่าสำคัญแฮงเด้อตัวนี้เพิ่นว่า จังว่าผู้ใดเว้าเป็นนี่จะเป็นหมู่ฮักให้มันคนฮักหลายนะเพิ่นว่าเป็นเครื่องที่ให้เกิดความฮักความสมัครสมานสามัคคีกันอันหนึ่ง อันต่อมาเขาเรียกว่าเป็นคนบ่ค่อยถือตัวถือตน เฮาก็มีอยู่ดอกความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนมีแต่บ่บ่ถือ บ่ถือบ่ถือจังใดเมื่อมีคนมาบอกมาว่าเฮาเฮาก็บ่ บ่ปฏิเสธนะรับฟังได้นะ มีคนมาว่าเจ้าจังซั่นจังซี่เด้อบ่คือจังซั่นจังซี่เด้อฟังไว้ซะก่อนจะฟ้าวไปค้านได้ตอนนั้น แต่ผู้ใดอยากให้คนฮักอยากให้หมู่ฮัก เมื่อถึงบอกเป็นพ่อก็ตามเป็นแม่ก็ตามเป็นลูกก็ตามเป็นหลานก็ตามเป็นไผก็ตามเป็นผู้นำก็ตาม มีผู้อื่นมาบอกนะผู้ใดรับฟังจะเป็นตาฮักหลายแล้วก็สิได้ประโยชน์จากคนอื่นหลาย ถ้าบ้านใดชุมชนใดมีคนแนวนั้นหลายเจริญได้บอกกันได้เว้ากันได้ เออบนว่าอย่ามาบอกว่าเด้ข่อยเป็นนั่นเป็นนี่ได้ข่อยใหญ่กว่าเจ้าได้ว่าซั่นบอกไปเรื่อยๆโอ้จะมันสั่งหลาย อืมสั่งหลายยามใดสิสิบ่มีคนแนวอยู่นำเฮาว่า ยามใดสิหนีว่ายามใดสิตายว่าพุ่นแล้วบ่ธรรมดาเด้ คนบ่ฟังคนนี่ว่าคนบ่เฮ็ดนำคนบ่ฟังคนก็บ่เฮ็ดนำอีกโอ้จะมันอุกหลาย ถ้ามันเป็นพระนี่ก็ย่ำโลดแล้ว บ่บ่อยากให้อยู่ได้กันเป็นแนวนั้นก็ได้ จังว่ากันเว้ากันได้ฟังกันได้อ่อนน้อมถ่อมตนฟังบางครั้งบางคราว คนที่เขา เอ่อเรียกว่าคือว่าเขาด้อยกว่าเฮาแต่ว่าเขามีความคิดที่ดีกว่าเฮาก็มีอยู่แหละอาตมาเคยสังเกตเบิ่ง ก็คือบวชมาซื่อบวชบ้านโดนบางเทื่อว่าแต่เขาบวชใหม่หรือว่าญาติโยมบางคน อืมที่บ่ฮู้ก็บ่แม่นได้บางอย่างอาตมาไปได้ธรรมะจากโยมหลายเทื่ออยู่เด้ เออเขาเว้าซื่อๆดอกแต่ว่ามันมันโดนมันโดนใจ สมัยหนึ่งไปอยู่บ้านหนึ่งดอกย่างไปหลอ ไปบิณฑบาตโยมบัดพาขี่รถกลับมาก็เลยนั่งข้างหน้าคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมา ขี่รถผ่านผ่านผ่านทงหน้านะผ่านทงหน้า พันตรงหน้าก็มีผักมีหญ้ามีน้ำมีปลานี่ละ อาตมาก็เลยจักสิคุยหยังกันเนาะของคนบ่คุ้นเคยกันคุยไปคุยมาคุยไปฮอดมานึงว่า ก็เลยว่าว่าโอ้บ้านเจ้านี่อุดมสมบูรณ์เนาะบอกว่า อ่าบ่อึดผักอึดหญ้าว่า อืม บ่อึดผักอึดหญ้าบ่อึดปูอึดปลาเราหลดหัวมาใส่อาตมาแล้วว่า เอออึดอยู่กันบ่ไปหาอาจารย์เนาะ ปากบ่เป็นเลยก็ ตอบโมจังได้บ่ตอบ ว่าถือแห้งนะแต่ว่าก็แม่นของเราเด้ ไปบ่เป็นเลยอึดอยู่กันบ่ไปหาเราว่า พี่บ่อึดปลากินเนาะอาตมาว่าอึดอยู่กันบ่ไปหาเนาะ เออนี่ก็โอ้ยโยมเว้าถือแห้งๆเลย นั่นเถื่อกันได้ธรรมะจากโยมเลยเออตัวนี้ก็ได้ หลายเถื่ออีดอก ก็มีหยังดอกอาตมาว่าตอนนั้น อืม มันบอกอย่างดอกเราบอกว่ามันถือแห้ง เออถือแห้ง จำบ่ได้เลยตัวนี้แต่ว่าถือแห้งหลายเทื่ออยู่ที่โยมบอกนะสมัยธรรมะจากโยมหลายอยู่เด้ เฮาคือกันล่ะตั้งแต่กับลูกหลานนะหรอกตั้งแต่กับเด็กน้อยมันบอกอาตมาเคยก็เว้าเล่นๆกับเด็กน้อยเนาะ ในบ้านเฮานี่ล่ะน้องเทื่อลูกหลานคนวัดมันมาวัดมาว่ามันซื่อๆมันตอบซื่อๆมันถือของมันเด้ แต่เฮาคิดไปเลิกกว่านั้นมันบ่ตอบมันบ่คิดเลิกคือเฮาว่านี่ อาตมาไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตก็บ่ค่อยใส่บาตรเว้ยบางอย่างเนาะ มันหลายโลนทิ่มแซ่บคนใหม่กันนะขึ้นอยากบ่สมโอจังว่า ย่างไปขึ้นอยากบ่สมโอเต็มต้นโลนทิ่มกับปานนั้นเว้ย อืมเฮ็ดจังได๋สิได้กินบักสมโอพอดีมื้อนั้นมันมาวัดกับพ่อกับแม่มันประมาณห้า หก เจ็ดปีกำลังเว้าเป็นนี่ล่ะ อืมก็เลย ขึ้นจากคอกับปานนั้นเฮ้ยน้อยน้อยน้อยว่านะหลวงพ่ออยากกินบักสมโอเฮ็ดจังได๋สิได้กินวะ อาตมาว่าว่าก็เว้าเล่นเว้าหัวไปเนาะเอามาก็สั่นดีๆเนาะว่า อยากสั่นบักสมโอมันว่า ไปขึ้นเอาเตือนหลวงพ่อนะ เอออยากก็ไปขึ้นเอาเตือนมันมามืดงานผมนะโอ้ แม่นก็ปั่นอีกนี่ก็ได้ เออไปขึ้นเอาเตือนมันมาเฮาความคือเฮาคือว่าให้มันไปขึ้นมาให้เฮาได้อยู่ มันว่าไปขึ้นเอาเตือนหลวงพ่อนะ โอ้ขึ้นจากหัวไว้ตัวนี้ก็ได้โอ้หลายเทื่ออยู่ลักษณะนี้ว่ามันตอบซื่อๆนะ มันตอบซื่อๆอืม นี่คือว่าได้ประโยชน์ใดคันเฮาเปิดใจรับฟังนะรับฟัง จากคนอื่นนี่ คันเฮาบ่ถือตนถือตัวแต่ว่าส่วนมากเขาอยากถือถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะบ่อยากฟังไผนี่ผิดแห่ง แต่บ้านใดเมืองใดเป็นคนที่มีความรู้สึกเปิดใจในลักษณะนั้นนะรับฟัง เฮาบ่มีผลเสียได้เขาบอกผิดก็ได้ก็ได้ประโยชน์เขาได้เขาบอกถูกก็ได้ประโยชน์เขาบอกผิดก็ได้ประโยชน์เขาบอกถูกก็ได้ประโยชน์เบ้อธรรมะคิดที่หลังมา มาพิจารณาที่หลังคอยเอาจากเอาเอาสาระจากสิ่งที่เขาบอกเขาบอกมานะ เพราะตัวนี้ดีหลายนี่มันว่าเป็นเหตุให้เกิดความฮักความสมัครสมานสามัคคีกันความบ่ถือตนถือโต อันสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นคนที่บ่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตน นะบ่แต่ประโยชน์ส่วนตนมองถึงประโยชน์ส่วนร่วมประโยชน์ส่วนร่วมเสียเฮาอยู่ร่วมกันสบายเห็นเฮาได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นล่ะ สิ่งใดที่จะมีประโยชน์ร่วมกันในชุมชนในหมู่บ้านเฮานี่สิบ่ นิ่งดูดาย พยายามซอยเหลือกันนะ ผลัดเปลี่ยนกันไปผลัดเปลี่ยนกันมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยกันโดยที่บ่ได้หวัง ค่าจ้างรางวัลอีหยังนั่นนะ สิ่งที่เฮาได้คือเฮาได้เสียสละได้เสียสละเวลาเสียสละกำลังกายกำลังใจ เช่นว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังสิล่ะเฮ็ดบ้านเฮ็ดชุมชนเฮาสถานที่ต่างๆที่เป็นสาธารณะหรือว่าสร้างวัดสร้างวา ที่เฮากำลังสร้างกันนี่ล่ะ มีโอกาสมีเวลาก็พาเปลี่ยนกันไปเฮ็ดซอยกันไปนะ เป็นงานใหญ่ตัวได้นี่ก็ได้ได้เฮ็ดสำเร็จก็สิบ่มีดอกในเขตเฮานี่ <laughs> มีบ้านเฮาคักกว่าหมู่ว่า เฮ็ดใส่เสนาสนะในวัดนี่ว่าสิเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเฮาไปอีกหลายปีหลายเดือนเด้ ไปสำเร็จได้ว่าเดี๋ยวต้องซอยกันไปล่ะมันสิเป็นเครื่อง ระลึกของเฮาแต่ละบุคคลผู้ใดไปเกี่ยวข้องนะ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญหลายที่กันว่า สร้างประโยชน์นะสร้างประโยชน์ของคนอื่นสร้างประโยชน์ให้แก่สาธารณประโยชน์นั่นล่ะ เฮ็ดได้แนวนี้เขาเอิ้นว่าสิมีความ ผูกพันกันมีความฮักความสมัครสมานสามัคคีกันภาษาธรรมเขาเรียกว่าสังคหวัตถุนั่นล่ะ สังคหวัตถุสี่ประการหนึ่ง เป็นเป็นคนที่มีการให้ทานสองเป็นคนที่มีการเว้าเป็นปิยวาจา สามเป็นคนที่มีความ บ่ถือตนถือโตสี่เป็นคนที่สร้างประโยชน์ให้แก่คนอื่น ถ้าเห็นได้ลักษณะนี้เฮาสิบ่มีความแตกแยกกันมีความสมัครสมานสามัคคีกันไป ตลอดบัดเมื่อมีความสามัคคีกันแล้วบัดความสุขบ่ต้องเอิ้นหาดอกมาเองเลยบัดคนบ่ผิดบ่เถียงกันคนบ่ทะเลาะวิวาทกัน เออเฮ็ดหยังก็ง่ายเว้าหยังก็ง่ายเฮ็ดพัฒนาได้ก็ได้บัด มีความมั่นคงมีความอืมเข้มแข็งขึ้นมาเลยจังหวะในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมกันจัดการทำบุญพิเศษขึ้นมามีการให้ทานนะไผมีหยังก็มาร่วมกันซอยกันจัดซอยกันทำซอยกันเฮ็ด จนรวบรวมมานะก็บ่ง่ายปานใดล่ะแต่เฮาก็ได้เสียสละสิ่งเหล่านี้เป็นที่ระลึกของเฮาทั้งหลายเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจของเฮาทั้งหลายให้มีความฮักความสมัครสมานสามัคคีกันไปบ่จืดบ่จาง จังว่าในโอกาสที่อาตมาได้มาร่วมนะเป็นนะ ผู้รับ ไทยทานไทยธรรมของเราทั้งหลายก็ขออนุโมทนานะ ในการกระทำของพวกเราทั้งหลายไปสุดก่อนจะจบอนุโมทนา ในวันนี้ขอตั้งจิตดวงฤดีผ่องใส ให้ญาติโยมเบิกบานสำราญใจคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปองและค้าขายขอให้รวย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 เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านของเราหากมีแฟนใดหักกันหรือผิดกันนะสมประสงค์ความทุกข์โศกโรคหลายๆหายคลายลงไป สิ่งดีๆทั้งหลายจงเกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลายทุกผู้ทุกคนเทอญ อ่ารับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลังอายุโตประโตติโร
วันนะโทปฏิภาณโท
โลกัสสะทาทาเม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตทา